ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ก็มาอัปเดตนะ คูมะยงชิดนะครับ ที่จริงหลักๆ ก็คืออยากให้เป็นมะยงชิดนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่สามต้นนะครับ จากห้าต้นนะครับ ตายไปสองต้นนะครับ นี่ก็เลยเอาต้นไม้อื่นมาใส่นะครับ ก็เลยกลายเป็นผสมผสานไปนะครับ ตอนช่วงรอนะครับ จังหวะที่มะยงชิดโตนะครับ ผมก็มีกล้วยนะครับ มีกล้วย มีมะละกอนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ ตอนนี้น้ำก็ไหล ไหลแฮงนะครับ ฝนตกนะครับ ปลาซิวโดด <laughs> ปลาซิวโดดขึ้นมาหลายตัวอยู่เหมือนกันนี่ครับ ปลาซิวโดด บ่รู้เห็นบ่ตอนนี้ บ่มาแล้วนะครับ น้ำไหลแฮงนะครับ น้ำท่วมลงมาเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นส้มโอนะครับ ส้มโอไอ้ทับทิมสยามนะครับ ส้มโอทับทิมสยามนะ ก็มีมะละกอนี่ครับ น้ำไหลมาจากคูฝรั่ง คูบักสีดานะครับ น้ำบ่ได้ท่วมครับ ไหลตามร่องมาเรื่อยๆ นะครับ ไหลตามร่องมาเรื่อยๆ บักสีดานี่ก็ เดี๋ยวก็ฮอดคิวตัดหญ้าแล้วครับ นี่ตัดฮอดร่องนี่แหละนะครับ หญ้าท่วมจนสิบ่เห็นต้นบักสีดาแล้วนะครับนี่ อันนี้อายุ เดี๋ยวนะ ว่าเมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ ประมาณ 5 เดือนนะครับ หญ้าเต็มนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็สิอันนั้นแล้วนะครับ ฝั่งนี้เคลียร์หญ้าออกจากตอฝรั่งนะครับ จากตอฝรั่งนะครับ เอาหญ้าออกจากตอมันนะครับ ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวขยายไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็นละมุดนะครับ อันนี้เป็นละมุดสาลี่นะครับ สาลี่ยักษ์นะครับ ก็จะมีมะละกอนะครับ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ แดงฮะ อันนี้กลายพันธุ์นะครับ อันนี้บ่ได้กลายนะครับ นะครับ อันนี้กลายพันธุ์นะครับ ซึ่งกินได้ปกตินะครับเนาะ อันนี้ก็กำลังตกแต่งนะครับ ผมตัดหญ้าเสร็จก็เลยมาตกแต่งนะครับ พวกกล้วยพวกหยังนะครับ กล้วยก็มีกล้วยห่อไว้นะครับ กล้วย อันนี้ก็เป็นหวีแล้วเนาะ เป็นเครือแล้วนะครับ เป็นเครือนะครับ อันนี้เป็นหน่วย หน่วยบ่ได้แกะเบิ่งนะครับ น่าจะเริ่มใหญ่แล้วล่ะ ผมห่อ ตอนผมห่อมันก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวส่องให้เบิ่งนะครับ นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ หน่วยใหญ่แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ผมตอนไว้นะครับ ขวัญเอาออกซะเป็นหยังขวัญ มันคือหลายกิ่งใช่ปะ เฮือเอาไว้รถ
มันเป็นดอกแล้ว
เหรอ
ตอนแรกว่าจะเอากิ่งนี้ออก แต่มันรกหมด
เหรอ เออ เอาไว้ก่อนนะครับ
มันก็ขึ้นหน่วยแล้ว ออกไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนะครับ กำลังแต่งอยู่ ง่าใดถิ่มลงพื้น ตัดออกเลยเด้อนะครับ นี่มะยงชิดสูงก็ราวๆ 2 เมตรได้นะครับ มีอยู่สองสามต้นนะครับ เอ้า แม่ ลงแม่ครับ มาเบิ่งน้ำดิ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ พุ้นละครับ ช่วงบ่ายครับ ผมจะไป มื้อนี้อยู่บิ๊ก เอ้ย อยู่โลตัสนี่ครับผม ครับ มื้อนี้วันพฤหัส ครับ ครับ แม่เขาเจ้าลงมาเบิ่งนาเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งจักหน่อยนะครับ เนี่ย แมงกิน โอ้ สีดนำบ่ทันนะครับ มันสีดกะจั่งใดล่ะ ไอ้ติด แม่นสีดกะติดไอ้อิหยังก็ฝนนะครับ พอสีดเสร็จก็ล้างออกนะครับ เพราะว่าของผมมันเป็นพวกแค่ไอ้น้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้กับไอ้อิหยังก็ไอ้บุหรี่นะครับ ยาฉุนนะครับ ยาฉุนกับไอ้สะเดานะครับ ผมเอามาแช่น้ำนะครับ พวกนี้ฉีดสลับกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับ ค่อนข้างดกเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมากก็กินสุกนะครับ กินดิบก็กินอยู่นะครับ ตำซุปเกือบซุมื้อคือกันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนั่นแหละครับ เหลืออยู่สองต้น สองสามต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ค่อนข้างน้อย ต้นน้อยนะครับ เพราะมันติดฮ่มตรงนี้ เดี๋ยวช่วงว่างหรือช่วงแล้งนะครับ ผมก็สิได้มาถางป่าออก เริ่มตัดต้นไม้ออกอีกนะครับ เพราะว่าค่อยๆตัดมาเรื่อยๆ เฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับ มันก็ติด เฮ็ดหลายอย่างที่บ่ดีนะครับ บ่แล้วจักแนวนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ ได้หน่วยเดียวแหม แต่ละต้นนี่ โอ้ สองหน่วย สาม โอ้ย หลายหน่วยตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันหน่วยเดียวนะครับ กล้วยหอม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วยนะครับ บ่รู้สิได้กินบ่นะครับ แต่ละต้นคืออย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นไอ้มะยงชิดอีกต้นนะครับ ยอดก็เริ่มเดินอยู่นะครับ นี่ครับ มันมียอดเดิน มีหยังเดินนะครับ ปลูกพร้อมกันหมดนะครับ มะยงชิดนะ แต่ว่าต้นนั้นสิใหญ่สุดนะครับ นี่หน้าน้ำ โอ้ ฝั่งนู้นก็ตัดหญ้านะครับ เป็นเงาะนะครับ ฝั่งนั้น ฝั่งมีกำแพงเงาะ เฮ็ดทันได้เสร็จ กำแพงก็ทันได้เสร็จจักเทื่อนะครับ เฮ็ดหลายแนว เดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ นาเจ้าของเนาะ นี่เป็นพุ่มดีนะครับ คันแท้คันนาทองคำคันนี้อยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรกว่ากับ 4 เมตรนะครับ 3 เมตรกว่านะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ปีหน้าก็สิเปลี่ยนเป็นบักซีดาทั้งหมดนะครับ อันพูนคือกันหลังคู่นั่นก็สิเป็นบักซีดาสิบ่เฮ็ดข้าวแล้วนะครับ ข้าวเดี๋ยวไปซื้อกินเดี๋ยวเฮ็ดบักซีดาขายไปซื้อข้าวเอา คือยังสิได้หลายกว่าอยู่ดอกนะครับ พอผู้เฒ่าอยู่ก็เลยแม่เราอยากเฮ็ดเอาก็เฮ็ดเฮ็ดไปนะครับ ปีหน้าเพิ่นว่าบ่ไหวแล้วว่าซั่น <laughs> ปีหน้าบ่ไหวแล้วเอาพ่อพุ่นนะ พอแล้วนะนี่ก็แต่งกิ่งไปนำนะครับ ตัดหญ้าเสร็จนะ ค่อยๆแต่งให้มันลงไปนะครับ นี่แมงจังบ่มีนะครับ งาใดอัน พวกขนงขะแนงนะครับ ที่แทงออกนะครับ ด้านลงด้านล่างนะครับบ่ให้มัน แทงลงพื้นนะครับเราก็ตัดออกนะครับ นี่ก็แต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็แต่งกิ่งไปนะ บ่ได้มายุ่งกับมันโดนครับ มาฮอดก็ตัดหญ้าก็แต่งกิ่งยังค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือเกษตรนะครับ คือเกษตรไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มีอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพตลาดนัดนะครับรองรับผลไม้นะครับ แต่ตลาดนัดผมไม่ได้ขาย ผลไม้นะครับแต่ไปขายเสื้อผ้านะ แต่ก็เฮ็ดอันนี้แล่นแล่นไว้ให้มันฮู้ตลาดฮู้หยังไว้นะครับแล้วเราก็สิได้ เฮ็ดของเราไปเรื่อยๆนะ อยู่ได้ครับอยู่ได้นะครับบ่ค่อย จะจ่ายเงินเกี่ยวกับเจ้าของนะครับ ส่วนมากก็มีแต่กับลูกกับพ่อกับแม่นะครับ เกี่ยวต่างๆนะครับ อันนี้เป็นมะละกอนี่ผมตอนไว้นะครับ มีตายก็มีนะครับ ต้น ไอ้มะละกอนั่นไหมอันที่ว่าเป็นสายไหมต้นใดของขวัญต้นที่มันตายนี่หรือเปล่าไหมเนาะ มันแม่นเลยเนาะ มะฮุ่งสาย
แล้ว
เหรอมาตัดที
ต้นนี้แหละที่เรา
นี่ ต้นนี้ตายนะครับ ตายต้นนี้แหละนี่หน่วยใหญ่
โดนแมงเจาะ
หน่วยใหญ่แห้งถืกแมงเจาะนะครับ
แมงมันจะมันได้อยู่
แมลงมันขึ้นอยู่ได้ครับ ตัวบัดที่หลังๆมากก็ตายไปซะนะ เอาตายก็ตายไปนะครับ เดี๋ยวปลูกใหม่นะครับ ปลูกบัดที่นี่ปลูกข้างหลัง <laughs> ปลูกข้างหน้าบังแสงบังกล้วยกับบังแสงนะครับ กล้วยกับบังแสงนี่เด้เบิ่งทางนี้ก็ได้นี่กล้วยนะครับ นี่มันขาดนะ นี่ยังเข้าไปได้ปะ นี่ครับ กล้วย หน่วยท่านใหญ่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดไป นะครับ เดี๋ยวก็สิค่อยเรียนรู้ไปนะครับ เรียนรู้ไปนะครับ ถึงอาจสิใหญ่สาแต่เฮา หดน้ำนะครับ หดน้ำใส่ปุ๋ยมาเดี๋ยวก็ใหญ่ขึ้นเองนะครับ ต้านข้างๆบักสีดาผมนั่น ใส่ปุ๋ยบักสีดานะครับ แต่หญ้าใหญ่แฮงงามแฮงนะครับ <laughs> กินท่วมนะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ดีเอง ค่อยๆเอง พวกต้นไม้ พวกเกษตรหยัง เฮ็ดพวกต้นไม้ใหญ่พวกนี้มันสิใช้เวลาโดนนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้อิหยังล่ะ ของต้องใช้เวลาการใหญ่ การเติบโตของมันนะครับ มันจะค่อยเติบโตของมันไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็แค่บำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยหดน้ำส่ำนั้นพอ หน้าฝนผมก็เก็บปั๊มแล้วนะครับ ปั๊มน้ำแล้ว บ่ได้อันนั้นมันนะครับ สิอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแค่อัปเดตนะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่าสิเป็นแนวคิดหรือแนวทางของผู้ใดได้บ่นะครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง ผมก็เบิ่งหลายๆสวนมานะครับ ก็คอยปรับใส่เกี่ยวกับของเจ้าของ บางเรื่องก็ได้นะครับ บางเรื่องก็บ่ได้กับของเจ้าของนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆเฮ็ดไป เดี๋ยวมันก็สิรู้ของมันเองนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ